ครับกลับมาที่มวยไทยรายวันกันต่อครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงไฮไลท์มวยน็อกในรอบสัปดาห์นะครับ
ครับสัปดาห์นี้มีด้วยกัน6คู่จาก4วัน
ครับผม
ครับผม
ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับในศึกไพรอนันต์ของเจ๊เชนเมืองชนครับ
ครับ ครับผม
นัดประจำวันอังคารที่ 17 กันยายนเป็นคู่ค้ำของรายการครับฝนหลวงสิทธิ์บุญมีครับเจอกับเพชรศรีนินสิทธิ์ใบเพชรนะครับ คู่นี้ครับ
ก็ เพชรศรีนินสิทธิ์ไตรเพชรหรือว่าสีเสื้ออีกสีเสื้อหนึ่งก็คือเพชรศรีนินสวนอาหารปีกไม้นะครับ
ครับผมคู่นี้ชกกันในพิกัด 120 ปอนด์ครับเกมการชกจบลงเพียงแค่ยก 4 จบอย่างไรต้องดูครับพันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับเป็นผู้ห้ามบนเวที
ก็ฝนหลวงนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยอาวุธหนักก่อนหน้านี้ก็เคยชนะน็อกทางด้านขุนศึกเล็กอขวัญเมืองมา
ครับ
มาดูครับวันนี้จบลงในยกที่4
โอ้โหแม่พยายามชกเข้าไปครับทางด้านของเพชรศรีนิน
นี่ครับโอ้โหโดนแต่ละดอกของ ฝนหลวงนี่หนักหน่วงครับ
เตะตัดฐานล่างล้มทั้งยืนเลยครับจังหวะนี้ ทางด้านฝนหลวง
เพชรศรีนินก็พยายามสู้ครับ
แม่แต่ดูแล้วความแข็งแกร่งของทางด้านฝนหลวงครับ ค่ายนี้ค่ายสิทธิ์บุญมีต้องบอกว่า แม่มวยนี่แข็งแกร่งกัน
ใช่ครับ
แทบจะทุกตัวเลยครับ
ชั้นนำก็ทางด้านก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีแล้วก็ฝนหลวงสิทธิ์บุญมีครับ เป็นตัวดังๆของค่ายเลย
ดูจังหวะศอกเตะเจาะยางครับแล้วนี่ครับ โอ้โห
โอ้โหดูความแข็งแรงนี่ แสดงให้เห็นเลยครับว่าฝนหลวงนี่ทำได้ดีกว่า
เพชรศรีนินก็พยายามแล้วล่ะครับ แต่ดูครับความแข็งแกร่งสู้ความแข็งแกร่งของ ฝนหลวงไม่ได้ครับ แล้วเดี๋ยวดูจังหวะตอน น็อกครับ
ครับผม โอ้ย
โอ้โหนั่นแหละครับล้มลงไปเลยครับแล้วแม่เหมือนไม่ลุกครับ
โอ้โหดู
กรรมการ
กรรมการจะทำยังไงจะนับหรือเปล่าไม่ยังไม่นับ
ยังครับยังไม่นับครับแม่
ยังให้โอกาสครับ เหมือนไม่เอาเลยครับดูครับ
นี่ครับ ไม่เอาแล้วครับดูครับ
ฝนหลวงก็เลือกเป้าเลยครับ ลำตัวโอ้โห
เดี๋ยว พอแล้วครับ
พอเลยครับ
<laughs> พันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับแม่ดูแล้วไม่ไหว
แม่ ดูครับ
นี่ตอนจังหวะ
เลือกเป้าแล้วฮะ
เลือกเอาได้เลยครับ
มีบ่อให้เลือกหลายบ่อครับดูครับตัดลำตัว
ไม่มีโอกาสที่จะได้แต่ปิดป้องอย่างเดียวไม่มีโต้ไม่มีเถียง
โอ้ป้องไม่ไหวครับโอ้กรรมการพงพันธ์ก็ต้องมายุติการชกครับเป็นอันว่าทางด้านฝนหลวงศิษย์บุญมีก็เอาชนะน็อกทางด้านเพชรศรีนินสวนอาหารปีกไม้ไปในยกที่4
ครับแล้ว ครับ แม่นี่แหละครับ
ก็คู่ต่อไปครับในศึกเดียวกันครับก็เป็นอีกคนหนึ่งจากสวนอาหารปีกไม้แต่วันนี้มาเป็นสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลครับเจอกับเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้
ครับสิงห์ทองน้อยนี่เจ้าของฉายาคนไม่ยอมแก่นะครับ
นะเพราะว่าอายุนามมากแต่ว่าสไตล์การชกต้องบอกว่าดุจริงๆแล้วก็ต่อน้ำหนักให้1
ครับ
ปอนด์นะครับวันนี้สิงห์ทองน้อย ตอนแรกเนี่ยเดิมทีจะไม่ได้เจอกันนะคู่นี้
ครับ
จะเป็นทางด้านยอดขุนพลสิทธิ์มนชัยที่จะมาเจอกับทางด้านสิงห์ทองน้อย แต่ว่าเนื่องจากปัญหาเรื่องน้ำหนักครับทำให้ต้องมีการสลับคู่ สิงห์ทองน้อยก็เลยมาเจอกับเกียรติเพชร
ครับ
แล้วก็ดูครับโอ้โหจะ เกียรติเพชรนี่ปกติต่อยอยู่ราชดำเนิน แล้วก็เป็นแชมป์อยู่ที่ราชดำเนินนะครับ
ครับ
วันนี้นี่มาเจอคนไม่ยอมแก่ครับ
โอ้โหแต่วันนี้ต้องบอกว่า
ดูครับ
น้าสิงห์ทองนี่
โอ้โห
เขาเรียกว่ามาแบบดุมาโหดเลยครับ
ครับ
กำเลี้ยวแรงพละกำลังนี่แหละครับโอ้โหแล้วนี่จังหวะครับ
โอ้โห
เหมือนกับมีปัญหาที่แขนหรือเปล่าครับ
น่าจะข้อมือหรือเปล่าครับ
ไหล่หลุด
หรือว่าไหล่หรือว่าประมาณช่วงต้นช่วงแขนนี่ครับ
นั่นแหละครับต้นช่วงนั่นแหละครับ
นี่ครับแล้วออกอาการแล้วโอ้โหแล้วนี่ครับช่วงหัวไหล่ เจ้าตัวเจ็บเลยครับ
น่า แจ้งเกิดได้สำเร็จครับสำหรับสิงห์ทองน้อย
ดุจริงๆ
มาที่เวทีมวยราชดำเนินกันบ้างครับวันนี้ในศึก
ครับ
วันทรงชัยของนัททรงครับทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
คู่นี้เป็นคู่ที่4ของรายการครับวันพิชิตมีนะโยธินเจอกับทางด้านทนายเคลูกเขาขวางครับ
คู่นี้ชกกันในพิกัด107 ปอนด์นะครับ
วันพิชิตนี่เตี้ยกว่าเยอะเลยครับดูครับ คู่นี้นี่จบลงในยกที่2เท่านั้นครับ เดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็พยายามดักไว้ครับทางด้านของ
โอ้โหดูครับ
ทนายเคครับ
วันพิชิตนี่เสียเปรียบช่วงชกครับพยายามเข้าวางข้างใน
ต้องเดินบี้เดินให้ติดแล้วครับโอ้ยแล้วหมัดซ้ายหมัดขวามีศอกครับ
โดยดูครับ โอ้โห
เข่าในก็มีเข่าสู้
อาวุธครบเครื่องครับ
จังหวะนี้ครับเดี๋ยวดูครับ มีหมัดเข้าไปหนึ่งเตะต่อยางก่อนแล้วครับเอาแล้วครับ
มาแล้วครับ เจาะยางมาแล้วครับ ขาเริ่มกระเดกกระเดกแล้วโอ้ยเราโอ้ย
ยา งเป็นยังไงโอ้ย
ล้อปัดเลย
ยังเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้สู้ครับ
แหม
แล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วครับยางเริ่มไปแล้วครับ
โอ้ยแล้วยางนอกยางในไปหมดแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โหแล้ว
กรรมการต้องยุติการชกแล้วครับ
ไม่ไหวครับ ทนายเคลูกเขาขวางไม่ไหวแล้วครับโอ้โหโดนเจาะทั้งยางนอกยางในนี่ทะลุหมดแล้ว
โอ้โหดูแกครับวิญญาณเพชฌฆาตของทางด้านวันพิชิตครับ
โอ้โหข้างบนมีหมัดข้างล่างเจาะยาง ครบเครื่องครับก็เป็นอันว่าวันพิชิตมีนะโยธินครับเอาชนะน็อกทนายเคลูกเขาขวางไปในยกที่2เท่านั้น
ปิดบนก็โดนล่างปิดล่างก็โดนบนแหละครับอย่างนี้
โอ้โห ดุจริงๆ
ก็ต้องเข้ามาขอโทษขอโพยครับ
ครับและยังไม่หมดครับในศึกวันทรงชัยคู่ถัดมาเลยครับคู่ค้ำของรายการดังลั่นสิทธิ์เกรียงไกรครับเจอกับเสือใหญ่ลูกเมืองเพชร
เสือใหญ่ก็ไม่ต้องบอกเลยครับตัวเล็กเลยครับนั่นแหละครับแต่มาขามข้อเดียวครับ
ครับ ดุดันครับ
ดังลั่นนี่ก็แม่ ได้เปรียบช่วงชก เกมการชกจบลงเพียงแค่ยกที่3เท่านั้นนะครับ
ครับคู่นี้แลกกันสนุกครับ
ครับ
คือใครพลาดก็มีสิทธิ์โดนน็อกทั้งคู่ครับดูครับอุ้ย
โอ้ยดูครับใส่ไปทั้งตัวเลยครับศอกแม่ถ้าโดนนี่ไม่มีเหลือแน่
นี่ครับบอก เชือกหล่นเชือกข้อมือนี่หลุดออกมากรรมการต้องเก็บก่อน
ถือเป็นลางไม่ดีหรือเปล่าอย่างนี้
นั่นน่ะสิ <laughs> นะมีเชือกหลุดมาก่อนเลยครับแต่ว่าก็มีสวนอาวุธกันตลอดโอ้ยแล้ว ดังลั่นครับ
เขาเรียกภาพประเจียดครับ
นะ ภาพเจกหลุด นี่ครับเสือใหญ่ก็ พยายามเข้ามาในวงในแล้วตัดล่างลงไป
จังหวะตัดล่างนี่ต้องยอมรับครับว่าเสือใหญ่นี่ทำได้ดีครับ แม่แต่ดูครับลีลาของทางด้านดังลั่นก็ไม่ยอมเหมือนกันครับบวกกันแล้วครับ
โอ้โห
ใครดีใครอยู่ครับ
ใครดีใครดูใครพลาดใครนั่นก็โดนน็อกเลยครับ
วัดกันเลยครับอย่างนี้
โอ้โห
อย่างเดินครับเอาแล้วครับหมัดเริ่มจะเข้าเป้าหรือเปล่าอ้าวมีอาการครับโดนก้านคอไปจังหวะเมื่อกี้มีเซครับ
อุ้ย เป็นการคอแบบ mini size ครับ การคอแบบเล็กๆมีอาการครับ
โอ้โหกรรมการธานินภูมิผิวครับ
เหนื่อยหน่อยครับวันนี้ คู่นี้นี่ดุเดือดเหลือเกินโอ้โห
เทลงไปอีกแล้วครับจังหวะนี้ของทางด้านเสือใหญ่
โอ้แล้วหมัดลูกนี้ทำเสือใหญ่มีอาการเหมือนกันครับ
เอาบวกกัน เอาแล้วครับ ใครดีใครอยู่ใครยุบใครย่นให้เห็นเอาโดนต่างคนต่างโดน โอ้โหใส่กันแบบไม่บรรยะบรรยังเลยครับลืมตายกันเลยครับอย่างนี้ โอ้โหสับอีกครับอ้าวมีอาการที่แขนหรือเปล่ากรรมการ
โอ้ย
มองแล้วครับโอ้โหขวางแล้วครับนับแล้วก็ยุติการชกทันทีครับ
โอ้โห
โอ้โหแกใส่กันเนี่ยครับจะเป็นจังหวะแล้วแกมีอาการเจ็บที่แขนทางด้านขวาครับ
นี่ครับ โอ้รถซัดเข้าไป แข้งขวาเข้าไปโอ้โห เกือบถึงคอเลยครับ โอ้ก็เป็นอันว่าทางด้านดังลั่นศิษย์เกรียงไกรแพ้น็อกเสือใหญ่ลูกเมืองเพชรไปในยกที่ 3โอ้โห
ครับ ต้องลงเปเลยครับทางด้านของดังลั่น
ครับ
จะมีปัญหาครับและนี่ก็ต้องมาขอโทษขอโพยกันตามปกติครับตามธรรมเนียม
ไปกันที่วันพฤหัสบดีที่19ครับในศึกสอสมหมาย คู่นี้ครับคู่ค้ำของรายการเดชกมลหิมาลัยยิมครับเจอกับชายเล็กสิทธิ์พรสวรรค์
เดิมทีนี่เป็นศึกของสจ.ต้อยแปดริ้วนะครับศึกต่อชัยวัฒน์
ใช่ครับ ก็มีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็ยกมาให้ทางด้านเสียหมายจัดครับ ในวันพฤหัสบดี เดชกมลนี่ก็ เสียเปรียบความเก๋าครับ ชายเล็กนี่ต้องบอกว่าเก๋ากึกเลย
แม่แต่ดูช่วงชกนี้ได้เปรียบครับทางด้านเดชมาลัย
เดชกมล
เดชกมลครับแม่ผมก็เอาไปใส่กันทั้ง
หิมาลัยยิม นะ เดชมาลัย
สีเสื้อเลย
ชายเล็กปักกางเกงว่าขอเกิดครับวันนี้หลังจากที่ฟอร์มไม่ดีมาหลายไฟ
ก็ต้องดูครับจะเกิดได้หรือเกิดไม่ได้ เดชกมลเป็นผู้ให้คำตอบ
คู่นี้นี่ต่อยกันที่พิกัด125 ปอนด์ครับ
ครับแต่มัน
แล้วดูจังหวะนี้โอ้
โอ้โหเป็นจังหวะตามน้ำไปนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวดูช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โห เรียกว่ายังเบียดยังอยู่ยังไม่เหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่าจังหวะ นี่ครับ ชายเล็กนี่ต้องบอกว่าต่ออยู่ด้วยครับยกที่3ตู่แล้วดูครับภาพช้าชัดๆอีกรอบหนึ่งครับ
นั่นเป็นจังหวะ
ตัดล่างแล้วเท้าซ้ายเต็มหน้าเลยครับ
โอ้ มือกำลังจะลงไปที่พื้นนะครับ
อย่างนี้เรียกว่ายังไม่ซ้ำนะ
ดูครับ ฝรั่งอ้าปากหวอเลยครับ
ครับเพราะว่า
งงครับงง
มือยังไม่ตกถึงพื้นแล้วเรียกว่าจังหวะตามน้ำครับ โอ้โหก็เป็นอันว่าเดชกมลหิมาลัยยิมครับเอาชนะน็อกชายเล็กสิทธิพรสวรรค์ไปในยกที่3
ครับกลับมาที่เวทีมวยลุมพินีกันอีกครั้งหนึ่งครับในศึก เพชรปิยะครับของเสี่ยตังปิยรัตน์วชิรรัตนวงศ์นะครับคู่นี้เป็นคู่ที่4ของรายการนะครับ
ครับ ครับเด่นกระทู้กอสะเภาทองหรือว่าวันนี้ใช้เด่นกระทู้ศูนย์กีฬากระทู้ครับเจอกับทางด้านทรงชัยสอสามเดือน
ครับ
ทรงชัยนี่ก็ปกติต่อยที่ราชดำเนินครับวันนี้ก็ย้ายวิกมาต่อยที่ลุมพินี
ครับทรงชัยนี่ก็โอ้โหตกเนี่ยครับเป็นจังหวะ
โอ้ย
โอ้โห3 ยก
โอ้ยดุเหลือเกินโอ้โห
นี่แหละครับ3ยกนี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทรงชัยเนี่ยเป็นรองอยู่เยอะเลยครับ
ครับ
แต่พอขึ้นยกที่4ไม่เปิดโอกาสเลยครับนี่ครับจังหวะใส่ทั้งเข่าซ้าย
ดูครับ โอ้โห
แล้วก็มีหมัดโอ้โหแต่พอ
ดูครับลงไปแล้วยังจะตามไปซ้ำโอ้โหดุจริงๆ
มั่นใจโอ้โหแบบสะใจนะครับ
แล้วดูครับ เด่นกระทู้นี่นอนหัวพาดเชือกเลยครับ โอ้โห กรรมการสำเริงก็มาชูมือครับทางด้านทรงชัยสอสำเรือนครับก็เอาชนะน็อกเด่นกระทู้กอสะเภาทองไปในยกที่4โหดูครับ
เรียกว่าโดนเขาเรียกโดนมรสุมทั้งเข่าทั้งหมัดทั้งศอกเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหแบบตกเป็นรองในงานนั้นท่านรองมีเฮนะ
ใช่ นะลุมพินีนี่จะเรียกว่าดุเดือดครับสำหรับมวยที่พลิกกลับมา
ใช่ครับตอนนั้นน่าเป็นรองทางด้านของทรงชัยเนี่ยเป็นรองอยู่ประมาณ5-2 ถึง 3-1 นะใช่เพราะวันนั้นผมนั่งดูอยู่
ครับผม ใช่
ครับผม
ครับ
แต่ก็เป็นนั้นว่าครบครับมวยน็อกในรอบสัปดาห์นะครับ
มวยน็อกสัปดาห์ ครับก็ดุเดือดเหมือนเคยครับสำหรับสัปดาห์นี้
ครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครับช่วงหน้าเรายังมีไฮไลท์มวยมันในรอบสัปดาห์จะเป็นคู่ไหนนั้นรวมไปถึงโปรแกรมการชกในสัปดาห์หน้านะครับว่าจะเป็นศึกไหนใครเป็นผู้จัด
ใช่ครับ ครับผม
ช่วงหน้ามาติดตามกันครับ